เป็นยังไงคะ
ไส้ทอดอร่อยมากคุณแม่อร่อยไม่เค็มไม่หวานพอดี
แต่มันไม่หวานฉ่ำเค็มนำหวานนำเหมือนของส้มเช้งดิ
อืม
ของส้มเช้งอร่อย เป็นไงเนาะ
อร่อยค่ะ
ตอนเราปรุงเรานึกว่ามันจะฉ่ำเลยเนาะ ไม่ฉ่ำ
กรอบ นัวอร่อยคุณแม่
อ้าว อืม
อืม
พริกไทยก็ไม่เคยถึงเนาะ มันร่วงหมดอ่ะ จึงต้องมาโรยข้างนอกเปล่าวะ นี่ค่ะอันนี้ปลาร้าบองดิบนะอันนี้บองดิบ นี่บองซุกจ้ะ อืมอืม
อืม
ราชินีปลาร้าค่ะคนนั้น
อร่อย
เดี๋ยวเก๊ะมามันจะเข้ามาไหมเนี่ยมันจะไม่กินข้าวอ๋อ ไปเอาไอ้ อะโวคาโด
มาพอดีค่ะ
อ่ะ
เสียง
เสียงรถมาพอดีแล้วลาบปากพอดีเลย
อืม
อันนี้บองซุปค่ะ กินเลยกินเลยเนาะ อ่ะ หัวหน้าท่านผู้ชมให้หน่อยเนี่ย คนนี้คนส่งปลาร้า
อืม จ้ะ อันนั้นเมียคนส่งปลาร้า
เห็นไหม
อืออันนั้น
อืม
เป็นไงจ๊ะ
อร่อยครับ
อืม
ปกติมันเป็นการกินนั่งกินข้าวกับฉัน วันนี้บังคับมันมากิน
เป็นไงคะพี่เพน
ไม่ได้จะทีเดียว
สุดยอดเลยค่ะปลาบอง
ไส้เนี่ยมันอร่อยเหมือนร้านทั่วไป
จ้ะ
แต่ของส้มเช้งอ่ะเขามันจะฉ่ำหวาน แล้วก็ คือรสที่ชูเด็ดโดดเด่นเลยคือหวานก็เค็มเนาะ
จ้ะ
แล้วก็ ถึงพริกไทยวันนี้คือกินไปจะรู้สึกเลยว่าพริกไทยมันอ๋อแม่รู้แล้วเขาอาจจะมาคลุกข้างนอกอีกทีหลังจากทอดเสร็จ
อืม
เออหรือไม่ก็เหมือน น่าจะเป็นอย่างนั้นน่ะ
ใช่
อืม อืม
นี่จ้ะ กับข้าวของเรา ไส้ทอด
อันนี้เห็ดของเราค่ะ อืม เนมก็ชอบ อันนี้ดิบ ดิบก็อร่อย อืม จน อันนี้ดิบนะ
จ้ะ
อืม มันดิบมัน หวานเนื้อปลาเนาะ
ไปล้างแล้ว
อืม ทำไมเงียบปิดล่ะ
ใส่ใหญ่
เขินเขิน กินเลย
ใส่ทอ
อืมดิบอร่อยมากเนาะ
มาดี
ทำไมจิ้มหน่อยไป
ฮ่าฮ่า
ไข่ต้มก็มีอ่ะ
มานะคะทุกคนกินข้าว
ผ่านอยู่นะ ใช่ผ่านนะ เดี๋ยวทีหลังทำต้องใส่หวานกว่านี้หวานเค็มกว่านี้
ไส้ทอดอร่อยไหมพี่เพล
อร่อยค่ะ ยอด
ครั้งแรก แล้วก็อร่อยเนาะคุณอะ
อืม
แซ่บ
เฮ้ยการ์ตูนกินแล้วอ่ะ